ปรบมือดังให้กับผู้เข้าประกวดฝ่ายชายหมายเลข2จากขอนแก่นครับผม โอ้โหไม่เล็กต้องก็เริ่มสนุกกันแล้วนะฮะท่านแขกผู้มีเกียรติครับผมเรียนเชิญอีกครั้งนึงนะครับมิตรรักแฟนเพลงที่เคารพรักทุกท่านนะครับใครที่เป็นแฟนๆของคุณจินตลาภูลลาภ นะครับแฟนๆของน้องแพนเค้กเขมนิจนะครับ แฟนๆของเอกรังสิโรจน์แฟนๆของปีเตอร์โฟร์ไฟ ลูกปัดพิมพ์ชนกแล้วก็คุณนพบริพันธ์นะครับอีกสักครู่เดียวศิลปินเหล่านี้มาเจอกับท่านแบบถึงหน้าตักกันเลยสัมผัสมือกันได้ฟรีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ท่านลงทะเบียนด้านหน้าพร้อมกับชิงมอเตอร์ไซค์ด้านขวามือของผมนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพนะครับมาก่อนนั่งหน้ามาช้าต้องนั่งข้างล่างมาทีหลังอดอาจจะต้องยืนดูเอานะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเพื่อนรักด้วยนะฮะคุณเอกภพนะครับเป็นผู้จัดการที่มั่นคงนะวันนี้เดินทางมาด้วยเป็นโบรกเกอร์ภายใต้บริษัทTQM ด้วยนะครับวันนี้นะฮะน่ารักมาก เอาละครับมาถึงนักร้องประกวด ไม่ได้ตามนะครับฝ่ายชายเดินทางมาจากโคราชบ้านเราใกล้ๆนี่เองนะครับน้องภาคินนิติภูวเดชากุลนะครับผม